สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในแบบ Survive and Kill the Killer in Area 51 ซึ่งแบบนี้ก็แบบระดับตำนานเหมือนกัน เนี่ยผมมาเล่นแบบระดับตำนานทั้งหมด 3 map แล้วนะ map Survive The Disaster Classic แล้วก็ Natural Disaster Survival อันนี้ Survive and Kill the Killer in Area 51 อันนี้ก็แบบระดับตำนานแต่ว่าเป็นแบบที่นั่นแหละ เท่าที่ผมเล่น3แบบนี้เนี่ยแบบนี้อายุน้อยสุดแล้ว ก็ 9 ปี ก็เกิน 10 ปีแล้วถึงมานานนะดูเนี่ย เดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูนะครับว่าแบบนี้มันอัปเดตมาเยอะมากนะฮะ ตอนที่ผมเล่นล่าสุดก็ประมาณเดือนที่แล้วแหละ มั้ง นี่อยู่หน้าเกมแล้วคุณผู้ชม กด play เลย
Let's go.
จริงๆผมจะเล่นแบบเป็นเนื้อเรื่องก็ได้นะ เล่นแบบเนื้อเรื่องเหรอ ไม่นะ เล่นแบบ classic mode ดีกว่า เห็นไหมผมเนี่ยมีคิวเยอะ อันนี้คือล็อกตัวนะฮะ กดวิ่ง วิ่งอยู่แล้วนี่ เออวิ่งไปเลย เออ let's go
Let's go.
เฮ้ย ที่จริงผมจะไปหาปืนจุดแรกจุดที่ง่ายสุดคือตรงนี้แหละ อย่าตามมานะผีนี่ ตัวอัดหน้าเลย ตัวหน้า อย่าตามมา ผีมันหน้าตูด นี่เราไปเอาปืนพกก่อนคุณผู้ชม นี่ปืนพกนะฮะคุณผู้ชม นี่มาแล้วปืนพก โอ้ my god โอ้โห ปืนพกนี่ จริงๆเราสามารถเอาไปอัปเกรดปืนได้นะ แต่จะต้องเสี่ยงหน่อยที่จะต้องเจอปีศาจร้าย
แกขี้แตกขึ้นสวรรค์
โหโหโห มันสงสัยมันยังไม่ตายบ้างเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายต่อหน้าเลย ไม่ใช่ตายต่อหน้าหรอก น่าจะตายก่อนหน้านี้แล้วแหละ โอเค จริงเราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะ
Yes.
ว้าว โอ้นี่ลงไปนะฮะ กันนี้ลงไปแล้วกัน ลงไปนะฮะ Very L Bank Magic นี่เปิดประตูก่อนเนี่ย เดี๋ยวน่าจะสับสนหน่อยนะ เพราะว่านั่นแหละ ประตูมันเยอะ แต่ถ้าที่ผมจำได้เนี่ยก็ต้องเปิดระวังด้วยนะมีผี อุ้ย เสียวอ่ะ เดี๋ยวในห้องนี้มัน โอเค เราเดินไปห้องนี้ เผื่อจะได้แบบว่าเจอปืนด้วย อันนี้ห้ามลงน้ำนะไม่งั้นตายแน่ ไปไม่ได้ ตกใจหมดเลยแกทำให้ฉันช็อก You make me sauce อันนี้คือผีที่ช่วยฆ่าผีนะ ไม่ต้องแปลกใจหรอกที่มันไม่ฆ่าเรา มันคือผีที่ช่วยฆ่าผี เป็นผีแบบดีไงนะแล้วมันจะมา ยิงนั้นเดียวตายนะคุณผู้ชม easy easy noob noob เราไปหา Jeff the Killer ดีกว่าห้องนี้ Jeff the Killer Where are you แล้วมันเดินมั่วไปไหนแล้วโอเคเราไปเอาปืนอันนี้กัน เป็นปืนชั้นล่างนะฮะ นี่ปืนชั้นล่าง เอเปก ไม่เหรอแล้วแกเกิดตรงนี้เหรอ เนี่ยไปหาแช็กกี้ดีกว่าแช็กกี้หน้าเราเลย ตายไปเลย เนี่ยลงมาด้านล่างนะ เนี่ยเป็นการสะสมปืนไงเป็นไงล่ะ
Yo, yo, yo!
สะสมปืนเฮ้ย แกเป็นใครตกลงไปเลย ลงมาเลย อะไรเนี่ยผมโดนขังอยู่นะฮะคุณผู้ชม แต่ถ้าเราลงไปพัดเราก็จะตายเหมือนกันนะฮะ เฮ้ย นี่ห้องระบอดห้องระบอดนี่ ห้องระบอดนี่บอกระบอกทำไม ไปฆ่า Slender Man ก่อนเกือบลืม Slender Man อยู่ไหนไหน Slender Man บอกมาเลยนี่ Slender Man Slender Man Slender Man เนี่ยห้องนี้มีปืนเลยนะ อุ้ย ตกใจหมดเลยบักเจ็บ the Killer อุ้ยอ๋อ
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
เอาคุณยายแกนี่มาจากไหนเฮ้ยอย่ามาตบดิ กระสุน โอ้ยบักยายแกนี่ อ๋อเปิดตรงนี้ไง สภาพเลือดกันหมดแล้ว พอหาปืนแค่นี้โอ้ my god very out bad เอาเก็บปืนเทพๆก่อนเอาปืนนี้ ปืนนี้ที่เอามาจากห้องใต้ดิน เรียกว่าอะไรห้องน้ำเขียว กระสุนเพิ่มขึ้นใช่ปะกระสุนน่าจะเพิ่มขึ้น นี่เรามาท้าทายความยากนะฮะความยากอยู่ในนี้แหละ เราจะตายเพราะติดเชื้อนี่แหละ จะมาตายเพราะติดเชื้ออย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย โอ้ย ผีแม่งกัด คลิปนี้เนี่ย ก็จะจบตรงนี้แหละอ่ะคุณผู้ชม ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บาย อย่าลืมกด sub ด้วยล่ะคุณผู้ชม